ค่ะ มาดูข้อที่ แปด นะคะ จากโจทย์บอกว่าถ้าดนัยขี่จักรยานไปและกลับเนี่ยนะคะ จากบ้านไปสวนสาธารณะจะใช้เวลา สามสิบ นาที แต่ถ้าเขาขี่จักรยานไป แล้วก็วิ่งกลับจะใช้เวลา หนึ่ง ชั่วโมงนะคะ จงหาว่าถ้าเขาวิ่งไป นะคะ และกลับด้วยจะใช้เวลากี่นาทีนะคะ นักเรียนสังเกตดูโจทย์นะคะ ขี่จักรยานไปและกลับใช้เวลา สามสิบ นาที แสดงว่าถ้าขี่จักรยานเนี่ยไปอย่างเดียวก็ใช้เวลา สิบห้า นาทีนะคะ แล้วก็ขี่กลับด้วยเหมือนกันนะ ขี่กลับก็จะใช้เวลา สิบห้า นาทีเหมือนกัน ทีนี้ในโจทย์บอกว่าถ้าขี่จักรยานไปบวกวิ่งกลับนะคะ จะใช้เวลา หนึ่ง ชั่วโมง ซึ่ง หนึ่ง ชั่วโมงก็คือกี่นาทีคะ หนึ่ง ชั่วโมงก็ หกสิบ นาทีใช่ไหมคะ ก็ขี่ขี่จักรยานไปบวกกับวิ่งนะคะ วิ่งกลับอ่ะทีนี้ขี่เนี่ยเรารู้ละ สิบห้า บวกกับวิ่งนะคะ บวกกับวิ่งยังไม่ทราบ เท่ากับ หกสิบ เพราะนั้นวิ่งกลับอย่างเดียวเนี่ยก็คือ หกสิบ ลบด้วยอะไรลูก สิบห้า เพราะนั้นวิ่งกลับอย่างเดียวใช้เวลา สี่สิบห้า นาทีใช่ไหมคะ แล้วถ้าทั้งวิ่งไปวิ่งกลับตามที่โจทย์ถาม ถ้าเขาวิ่งไปวิ่งกลับนะคะ วิ่งก็วิ่งวิ่งไปวิ่งกลับนะคะ ก็ สี่สิบห้า บวก สี่สิบห้า ใช่ไหมคะ เท่ากับ เก้าสิบ นาที ในโจทย์ถามนาทีพอดีนะคะ เพราะนั้นก็ตอบ เก้าสิบ นาทีเลยอ่ะเดี๋ยวนักเรียนมา มาจดวิธีการ เ เขียนว่าเขียนอย่างไรครูอัพกำหนดให้นะคะ ขี่จักรยานไปเป็น x นาที ขี่จักรยานกลับก็ x นาทีเท่ากันนะคะ วิ่งกลับให้เป็น y นาที เพราะนั้นถ้า x บวก x หมายถึงวิ่งไปวิ่งกลับระยะใช้เวลาเท่ากันนะคะ ก็เท่ากับ สามสิบ นาที เพราะฉะนั้น x อย่างเดียวก็จะได้ สิบห้า x บวก y เท่ากับ หนึ่ง ชั่วโมง x บวก y แปลว่าอะไรก็คือขี่จักรยานไปแล้วก็วิ่งกลับนะคะ ทีนี้จากสมการที่หนึ่งทำให้เราได้ว่า x เนี่ยก็คือขี่จักรยานไปกลับเนี่ยไป หรือกลับเนี่ยใช้เวลา สิบห้า นาทีนะคะ เพราะนั้นแทนค่า x เท่ากับ สิบห้า ในสมการที่สอง ก็จะได้ว่า สิบห้า บวก y y คือ วิ่งกลับนะคะ เราแทนขี่จักรยานไปละ สิบห้า เท่ากับ หนึ่ง ชั่วโมงหรือ หกสิบ นาที ก็ย้าย สิบห้า ไปลบได้ y เท่ากับ สี่สิบห้า y คืออะไร y คือวิ่งกลับ เพราะนั้นถ้าวิ่งไปวิ่งกลับก็ สี่สิบห้า บวก สี่สิบห้า เท่ากับ เก้าสิบ นะคะ จดไปให้เรียบร้อยนะคะ